การเลยค่ะ มาได้สองลูกค้าสปอร์ตนี้ standard ลูกค้าไปตัวห้าประตูนะตัวรถสิบเจ็ดจุดสิบแปดกันนี้พันสองพันสามร้อยซีซีนะลูกค้ารถเกียร์ออโต้กันนี้ค่ะออโต้เซฟไปแก่พัดก็มีให้ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท
เชิญค่ะหนึ่งท่าน
ออนไลน์มาก่อนราคาสามสองราคาเป็นราคาแสนสามหมื่นสองพันที่ร้านราคาเป็นราคาสี่พันออนไลน์ราคาเป็นราคาแสนสามหมื่นสี่พันนะหกพันแปดพันราคาเป็นราคาสี่ศูนย์ราคาเป็นราคามากกว่าแสนสี่เชิญเลยค่ะสู้ต่อ bid ต่อได้ที่เรายกได้นะสองพันจากสี่พันหกพันราคาเป็นราคาแสนสี่หมื่นหกพันที่ร้านราคาเป็นราคาแปดพันออนไลน์ราคาเป็นราคาหนึ่งสี่แปดออนไลน์ราคาสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะห้าศูนย์ออนไลน์ห้าสองราคาเป็นราคาแสนห้าหมื่นสองพันราคาได้มากกว่าเชิญเลยค่ะแสนห้าหมื่นสองพันนะสู้ต่อยกใหม่เลยเลยค่ะแสนห้าหมื่นสองพันแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันและสองสี่พันราคาเป็นราคาหกพันที่ร้านนะหนึ่งห้าหกที่ร้านราคาเป็นราคามากกว่านี้
นับหนึ่งค่ะ นับสองเปลี่ยนค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะแสนห้าหมื่นหกพันที่ร้านแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าแปดออนไลน์ราคาเป็นราคาสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะหกศูนย์ออนไลน์ราคาเป็นราคามากกว่าแสนหกเชิญเลยค่ะหนึ่งแสนหกหมื่นแสนหกพันนับหนึ่งแสนหกพันนับสองหกสองราคาไปแล้วแสนหกหมื่นสองพันแสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันนับสองแสนหกหมื่นสองพันบาทนะที่ออนไลน์ค่ะเป้าหมายเลขสามศูนย์ศูนย์สองศูนย์นะมีมากกว่านี้เชิญเลยนะคะหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันราคาไปแล้วค่ะหนึ่งหกสี่ที่หมดราคาแสนหกหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันนับสองแสนหกหมื่นหกพันราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะแสนหกหมื่นหกพันแสนหกหมื่นพันนับหนึ่งหนึ่งแสนหกพันนับสองแสนหกหมื่นหกพันบาทนะหกแปดออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะเจ็ดศูนย์ราคาไปแล้วค่ะเจ็ดสองที่ร้านนะหนึ่งเจ็ดสองที่ร้านราคาไปแล้วค่ะหนึ่งเจ็ดสองที่ร้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อยกใหม่ได้เลยค่ะหนึ่งเจ็ดสี่ราคาแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทที่ออนไลน์สามศูนย์ศูนย์สองศูนย์นะมีมากกว่าเฉลี่ยกันหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาท
นับหนึ่งค่ะ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับสอง เปลี่ยนค่ะ นับหนึ่งค่ะ นับหนึ่ง นับสอง
นับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่เท่าไหร่ค่ะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทที่สามศูนย์ศูนย์สองศูนย์ค่ะสามศูนย์ศูนย์สองศูนย์ประมาณหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันบาทนะคะขอบคุณค่ะ